เที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาจ้า เข้ามาข้างในแล้วจ้า คนไทยเข้าฟรีนะจ๊ะ <laughs> ต่างชาติเสียตังค์นะจ๊ะ <laughs> ส่วนมากเป็นมีแต่ต่างชาติ ดีนะ เราเป็นคนไทยอยู่ <laughs> คนไทย มาเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคกันจ้า เราก็จะมาเช่าชุดไทยนะคะ ร้านเช่าชุดไทยของเรา <laughs> เช่าได้นะคะ
โปรโมชั่นลดราคา
เมื่อนี้มีโปรโมชั่นลดราคานะจ๊ะ
จะได้หมดเลย
สามารถใส่ชุดไทยเดินได้นะจ๊ะ วันนี้มีโปรโมชั่น ปกติห้าร้อยวันนี้สองร้อยห้าสิบ แม่ค้าใจดีมาก มีแต่ชุดสวยๆนะจ๊ะ พี่สาวกับหลานสาวก็ไปเลือกชุดแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวกูจะพิมพ์ไปว่าพ่อบอกไม่ต้องมาแล้วเออนางบอกว่า อ้าวถ้าไม่มาแล้วทำไงเอ้า ถ้าไม่มา
เดี๋ยวเราจะพาเดินเที่ยวนะจ๊ะ เราจะไปไหนกัน เดินเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคนะจ๊ะ เดี๋ยวไลฟ์สดดีกว่า ถ้ามาตลาดน้ำสี่ภาคนี่เลย สามารถเช่าชุดไทยมาเที่ยว แวะร้านนี้นะคะ บริการดีมากเป็นกันเองประทับใจ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ออกจากชุดแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ คลิปเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาค ชื่นชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้รัตตี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ไหน อีกเดี๋ยวจะบอกนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย